อยากสำเร็จคุณอย่าไปถามใครนะ อย่าไปถามใครนะ เพราะถ้าวันนี้คุณมีไอเดียที่คุณคิดว่ามันใช่ ไอเดียที่คุณคิดว่ามันดีสำหรับตัวคุณแล้ว คุณอย่าไปถามใคร ถ้าคุณไปถามคนอื่น คุณจะพลาดโอกาสในการลงมือทำนั้น เพราะวันนี้การที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องการเพียงแค่โอกาสเดียว แค่โอกาสเดียวเท่านั้น ถ้าคุณลงมือทำแล้วมันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ก็สร้างไอเดียใหม่ หาไอเดียใหม่ แต่ถ้าวันนี้คุณไปถามเพื่อนคุณ เพื่อนคุณก็จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ไปถามญาติคุณญาติคุณบอกว่ามันจะทำได้เหรอ ไม่เห็นมีใครเขาทำเลย คุณก็จะไม่ได้เริ่มสักที ดังนั้นวันนี้ถ้าอยากจะสำเร็จคุณไม่ต้องไปถามใคร ถ้าคุณคิดว่าไอเดียนั้นมันใช่สำหรับคุณ ให้คุณลงมือทำ ลงมือทำทันที แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ เพราะครูก็เป็นหนึ่งคนที่เคยรู้สึกเสียดายและพลาดโอกาสดีๆในชีวิตมาหลายครั้ง เพราะการที่เราไปถามคนอื่น ไปปรึกษาคนอื่น เราปรึกษาคนสิบคน เขาก็มีสิบความคิดเห็น แต่ละคนก็จะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน แล้วก็จะบอกว่าเราไม่มีความรู้ เราไม่มีทักษะ เราไม่เก่ง เราจะทำได้หรือ มันยังไม่มีคนทำเลยนะ แล้วมันจะสำเร็จได้หรือ มันทำให้ครูพลาดโอกาสจากไอเดียนั้น ซึ่งอาจจะเป็นไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตของครูก็ได้ วันนี้ที่ครูสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ เพราะครูเอาทุกไอเดียมาลงมือทำ ครูขอแค่ไอเดียเดียวที่มันใช่เท่านั้นก็พอแล้ว มันจะทำให้ครูพลิกชีวิตและประสบความสำเร็จอย่างที่ครูต้องการได้ วันนี้ครูมาให้กำลังใจกับพวกเราทุกคน ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณอย่าไปถามใคร ถ้าคุณคิดว่าไอเดียนั้นมันใช่ ให้คุณลงมือทำเลย ถ้ามันไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนแค่นั้นเอง เพราะถ้าวันนี้คุณพลาดโอกาสในการลงมือทำ คุณจะไม่รู้เลยว่าไอเดียนั้นมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้หรือไม่ ดังนั้นอย่าถามใคร ให้ลงมือทำ ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนเท่านั้นเอง อยากเปลี่ยน mindset อยากสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับตัวเอง กด follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ